สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำน้ำปลาร้าผัดดอกแคกับกุ้งสดค่ะเพื่อนๆค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความสะอาดดอกแคก่อนเลยค่ะ เอาไส้ออกนะแล้วก็เด็ดตรงจุกอะตรงขั้วเนี่ยหั่นประมาณนี้ นี่หั่นนะแล้วก็เด็ดออกมานะมีเกสรใช่ไหมคะ ก็ตัดเกสรออกซะด้วย นี่อย่างนี้นะคะ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ต่อมาค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมวันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ก็สับแล้วก็จะได้สักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะสับละเอียดแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ เราทำเครื่องปรุงให้ครบ รับรองผัดประมาณ 1 นาทีทานได้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆนะ ก็มีดอกแคค่ะ ประมาณ 500 กรัม เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็เอาเกสรออกแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ วันนี้ใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ ประมาณ 10-15 ตัวนะ เราก็เอาเส้นดำออกแล้วด้วยพริกค่ะพริกก็สัก 2-3 เม็ดนะ สีแดง สีสันจะได้สวยงาม ซอยเรียบร้อย กระเทียมประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนชานะคะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ เราใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนิดเดียว เพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาร้าปรุงรสของเราเป็นน้ำปลาร้ารันจวนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะผัดน้ำปลาร้าผัดดอกแคกุ้งสดของเราก็ครบเรียบร้อยจัดการเอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมลงผัดก่อนค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาแป๊บเดียวได้ทานแน่นอนเลยค่ะเราใส่เลยค่ะ กระเทียมค่ะจัดการรีบผัดนะคะคลุกเคล้าให้หอมพอหอมได้ที่แล้วเดี๋ยวพี่การใส่กุ้งก่อนนะ จัดการเอากุ้งใส่ก่อนเลยค่ะโอ้โหควันขโมงโฉงเฉง เป็นไงคะรวดเร็วทันใจกุ้งก็เหลืองแล้วนะคะ พอกุ้งเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปผัดก่อนเลยค่ะ เขาบอกว่าน้ำปลาร้าสำเร็จรูปเนี่ยผัดหรือปรุงอาหารอะไรก็อร่อยนะคะ เป็นน้ำปลาร้าปรุงรสของยี่ห้อรันจวนค่ะเราใส่เลยนะคะ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะใส่แล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ดอกแคค่ะ พอเราใส่ดอกแคปุ๊บนะคะ ก็ให้ใส่เลยค่ะ น้ำมันหอยซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้เราต้องรีบใส่เลยนะคะ ตัดด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เอาตะหลิวนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะใช้เวลาผัดไม่นาน ถ้าเครื่องปรุงของเราครบ อันนี้แบบเราต้องทานแบบร้อนๆนะคะ เพราะว่าดอกแคเนี่ยนะ ถ้าทานร้อนๆจะอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหอมทะลุจอเลยเพื่อนๆค่ะ น่าทานสุดๆ พี่การเห็นแล้วโห ท้องร้องเลย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้ว ใส่พริกสักหน่อย ให้เกิดสีสัน ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะเขียวอย่างเดียวเนาะ เพื่อนๆก็จะไม่ชอบ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ มันเป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ โอ้โห น่าทานสุดๆ เป็นไงคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาร้าผัดดอกแคกุ้งสดของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ